ครับ สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิทธมลนะครับ หรือคุณครูเต้นะครับ สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับ การปฏิบัติตนเป็น สมาชิกที่ดีในครอบครัวนะครับ ซึ่งครูได้มอบหมายใบงานให้ไปแล้วนะครับ เรามาดูใบงานกันนะครับ ใบงานที่ให้ไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ระบุนะครับว่าการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ต้องทำอย่างไรบ้าง การปฏิบัติตนต่อญาติผู้ใหญ่ต้องทำอย่างไรบ้าง การปฏิบัติตนต่อพี่น้องต้องทำอย่างไรบ้าง โดยให้นักเรียนนะครับศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อจะมาตอบคำตอบในใบงานนะครับ ในหน้าที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ครูมีเรื่องชี้แจงเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ